หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ติดเชิงเขารอบหมู่บ้านเป็นป่าทึบและสวนยาสมุนไพรที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนกลางหมู่บ้านมีบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใต้เงาไม้ใหญ่ บ้านหลังนั้นเป็นที่อาศัยของยายมนหญิงชราวัยเจ็ดสิบปียายมนไม่เคยแต่งงานอยู่คนเดียว มาตลอดชีวิต ทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่า หากใครเจ็บป่วยปวดเมื่อยเป็นไข้หรือเป็นแผลแม้แต่โรคประหลาดที่ไปหาหมอไม่หายสุดท้ายก็ต้องมาพึ่งยาสมุนไพรยายมนแกเป็นคนเงียบๆพูดน้อยแต่ใจดีทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับการค้นคว้าทดลองและปลูกยาสมุนไพรเงินที่ได้จากการขาย ก็มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องซื้อข้าวปลาอาหารไปวันๆไม่เคยรวยแต่ก็ไม่เคยเดือดร้อนชาวบ้านหนึ่ง อากาศในหมู่บ้านเงียบผิดปกติ หมอกบางๆลอยต่ำปกคลุมสวนสมุนไพร หลังบ้านยายมนยายมนถือจอบเดินตรวจแปลงยา มีสีหน้าคุ้นคิดเจยืนจ้องต้นสมุนไพร ต้นหนึ่งอยู่นานก่อนจะพึมพำกับตัวเองเสียงหงุดหงิด ว่าเนี่ยที่ปลูกมาต้นนี้ทำไมไม่โตสักทีวะ ดูว่านต้นอื่นสิงามเอางามเอาแต่ต้นนี้ทำไมไม่งามสักทีนะ พูดยังไม่ทันขาดคำก็มีหญิง ฝีเท้าเดินย่ำดังมาจาก ทางดินเล็กๆนางดีชาวบ้านวัยกลางคนถือถุงผ้ามาหานางมนพอดี ยายมน ยายมนทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ในสวนล่ะ ฉันว่าจะมาซื้อยาแก้ปวดเมื่อยสักหน่อยจ้าเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับปวดหลังทั้งคืนเลย ยายมนเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆแต่แววตาดูเหนื่อยล้าอย่างประหลาด อ๋อกำลังดูต้นยานี่แหละ มันไม่ยอมโตสักทีเหมือนมีอะไรมาขัดมันไว้ นางลีหัวเราะเบาๆสงสัยดินไม่ดีนะยายเดี๋ยวมันก็โตเองแหละ แต่ก่อนที่ยายมนจะตอบ ทั้งสองก็ได้ยินเสียงแผ่วๆลอยมาจากหลังบ้าน อย่า อย่า อย่าเจ็บ เสียงนั้นเบาแทบ แยกไม่ออกว่าเป็นเสียงลมหรือเสียงคน นางลีชะงักทันทีใบหน้าซีด ยายเมื่อกี้เสียงอะไรอะยาย ได้ยินอะไรไหม นาง ลีถามยายมนยายมนกำจอบแน่นสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีแกไม่ตอบนางลีแต่หันไปมองทางป่าด้านหลังบ้าน ตรงนั้นเป็นป่ายาสมุนไพรเก่าแก่ ที่แทบไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกๆแล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ของข้า อย่าเอาไป นางลีขนลุกซู่ ยายมนเสียงอะไรนะ หรือหรือมีคนหลงป่ามา ยายมนสูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดเสียงต่ำไม่ใช่คนหรอกนางลีเสียงแบบนี้ มันดังมานานแล้วเสียงแบบนี้นะ อยู่สวนหลังบ้าน ตั้งแต่ต้นยานี่เริ่มไม่โต นางลีรีบถอยหลังยายอย่าพูดแบบนั้นสิ ฟังแล้วมันน่ากลัว ฉันว่า ฉันไม่เอายาแล้วดีกว่าแต่ยังไม่ทันจะเดินพ้นสวนเสียงกระซิบก็ดังตามหลังมาอีกครั้งคราวนี้เหมือนใกล้หู ใครย่างกลาย ต้องแลก ต้องแลกลมเย็นวูบนึงพัดผ่านสวนสมุนไพร สั่นไหวหลาวกับมีใครเดินอยู่ในป่าที่มอง ไม่เห็นเลยยายมนหลับตาแน่น ก่อนจะพึมพำเบาๆราวกับพูดกับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ข้าขอแค่รักษาคนในหมู่บ้าน ไม่คิดลบหลู่อย่ามาทำอะไร อย่ามาทำอะไรข้าเลย คืนนั้นเองชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากป่าสมุนไพร เสียงเดินเสียงถอนหายใจและเสียงเรียกชื่อยายมนในยามดึก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้สวนหลังบ้านนั้นอีกเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียงปริศนา ในป่ายาสมุนไพร ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคือวิญญาณผู้เฝ้าป่าหรือสิ่งที่ไปแลกเปลี่ยนมากับยารักษาชีวิตชาวบ้านมานานแสนนาน นางลีรีบเดินแทบวิ่งออกจากบ้านยายมน หัวใจเต้นแรงมือเย็นเฉียบ ภาพใบสมุนไพรไหววูบเสียงกระซิบใกล้หูยังตามหลอกหลอนอยู่ไม่หาย พอถึงลานกลางหมู่บ้านเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง นั่งคุยกันอยู่ใต้ต้นมะขามนางลีก็รีบเดินเข้าไป เสียงสั่นเครือนี่ นี่นางสานางสามานี่ มาหาฉันก่อนฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ชาวบ้านหันมามองเป็นตาเดียวกัน นางสาหญิงวัยใกล้ๆกันขมวดคิ้วทันทีมีอะไรของเองวะนางลีหน้าซีด หน้าซีดเลยเชียว นางลีนั่งลงหอบหายใจก่อนจะพูดรัวรัวฉันฉันไปซื้อยาบ้านยายมนมา แล้วฉันฉันได้ยินเสียงจริงๆนะ เสียงมาจากป่าหลังบ้านยายมนนะ ไม่ใช่เสียงคนแน่ๆไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆนะมันเหมือนคนกระซิบแต่ไม่เห็นตัวน่ากลัวมากชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันเบาๆบางคนทำหน้าไม่เชื่อบางคนเริ่มหน้าซีด นางสาตาลี ลีตาพูดเสียงต่ำเหมือนจะเห็นว่านผีวิญญาณหรือเปล่าวะ คำว่าผีวิญญาณทำให้บรรยากาศเงียบกริบลมเย็นพัดผ่านทั้งที่เป็นตอนกลางวันนางลี รีบพยักหน้าฉันฉันก็คิดแบบนั้นแหละ แล้วเองดูยายมนสิเจอายุขนาดนี้แล้ว อยู่คนเดียวกลางป่าแต่ยังแข็งแรงผิดคน ผิดวัยเลยอะผิวไม่เหี่ยวไม่ย่น เท่าเท่าคนอื่นเลยวะ จริงไหม ตาก็ยังคมกริบอีก นางสาพูดต่อเสียงเริ่มแข็งใช่ ข้าก็สงสัยมานานแล้วยายมนรักษาคนหายมา ไม่รู้กี่รายแต่ไม่เคยเห็นแกป่วยสักที ไม่เคยเห็นแกไปเข้าโรงหมอโรงพยาบาลเลยว่ะเอ็งว่าไหม มันแปลกไหมล่ะชายชราคนหนึ่งในวงถอนหายใจยาว สมัยข้า เคยเล่าให้ฟังว่า ปู่ของข้า ว่าป่าหลังบ้านยายมนน่ะ มันไม่ใช่ป่าธรรมดา เขาว่ามีของเฝ้า ใครจะเอาของป่ามาใช้ ก็ต้องแลก คำว่าแลก ทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มขนลุก ยืนขึ้น เหมือนอยากหนีจากบทสนทนานั้น นางลีรีบกลืนน้ำลาย แล้วยายมนเป็นคนทำสัญญาหรือเปล่า เอาชีวิตคนป่วยไปแลกกับอะไรบางอย่างล่ะ ถึงได้รักษาคนหาย แต่ตัวเองไม่แก่ไม่เป็นอะไรเลยสักที นางสาจ้องหน้าบ้านยายมนที่มองเห็นอยู่ไกลๆแล้วพูดเบาๆแต่ชัด ข้าว่านะ หน้าตายายมนน่ะ มันไม่เหมือนคนแก่ธรรมดาแล้ว เวลามองใกล้ๆเหมือนแจม ไม่มองคนแต่เหมือนมองทะลุไปถึงข้างในแน่ คืนนั้นเองข่าวลือเรื่องยายมนก็แพร่ไปทั้งหมู่บ้านบางคนบอกว่าเห็นเงาดำยืนอยู่หลังบ้าน ยายมนตอนดึกบางคนได้ยินเสียงถอนหายใจจากป่า บางคนฝันเห็นหญิงแก่ผมยาวหน้าซีด ยืนเด็ดสมุนไพรแล้วหันมายิ้ม และที่น่ากลัวที่สุด มีชาวบ้านคนหนึ่งหายเข้าป่าไปหลังบ้านยายมนตั้งแต่คืนนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เช้าวันต่อมายายมนนั่งตำยาอยู่หน้าบ้านสีหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ ถ้าใครมองดีๆจะเห็นว่าในแปลงยาหลังบ้าน ต้นสมุนไพรที่ ไม่เคยโตกลับงอกงามเขียวสดขึ้น มาในชั่วข้ามคืนราวกับมีบางสิ่งได้รับของแลกไปแล้วเรียบร้อย คืนนั้นหมู่บ้านเงียบผิดปกติไม่มีเสียงหมาเห่า ไม่มีเสียงจักจั่นมีเพียงเสียงลมเย็นๆพัดจากทางป่าหลังบ้านยายมนชาวบ้านเกือบสิบคนมารวมตัวกันถือไฟฉายตะเกียงไม้ไผ่ นำโดยนางลีนางสาและผู้ใหญ่บ้านทุกคนมุ่งหน้าไปยังบ้านไม้เก่าหลังนั้น บ้านที่อยู่ติดป่าบ้านของยายมนแสงไฟสาดไปเห็นยายมนกำลังนั่งตำยาอยู่ หน้าบ้านเหมือนทุกคืนสีหน้าเรียบเฉย ราวกับรู้ล่วงหน้าแล้วว่าพวกเขาจะมาผู้ใหญ่บ้านเอ่ยเสียงหนัก ยายมน พวกเรามาคุยกันตรงๆเสียงที่ดังจากป่าหลังบ้านยายน่ะมันคืออะไร แล้วคนที่หายใจหายไปเมื่อคืนล่ะ เกี่ยวกับยายไหม ยายมนหยุดตำยาแล้วเงยหน้าช้าช้าดวงตาแก่ชรานั้นไม่ได้หวาดกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว พวกเอ็ง อยากรู้จริงๆเหรอ บางเรื่องรู้ไปแล้ว มัน มันอยู่ไม่เป็นสุขนะ นางลีเสียงสั่น ตะโกนออกมาถ้าไม่เกี่ยว ทำไมต้นยาหลังบ้านยายถึงงอกงามขึ้นในคืน นั้นคืนเดียวล่ะ ที่คนหายไปนั่นน่ะ ทำไมมันงามขึ้นวันเดียว ทันใดนั้น ลมแรงวูบนึงก็พัด ออกมาจากป่าไฟฉายหลายดวงกระพริบ ได้ยินเสียงกระซิบสอนกันหลายๆเสียง คืนของแรกมาถึงแล้วชาวบ้านบางคนทรุดลงกับผืน นางสาน้ำตาไหลยายมน ยายทำอะไรลงไป ยายเอาอะไรไปแลกกับมัน ยายมนถอนหายใจเหมือนคนแบกบาปมานานหลายสิบปีข้าไม่อยากทำแบบนี้แต่วันนั้นหมู่บ้านนี้กำลังคนกำลังจะป่วยไข้กันไปหมดทุกคน ใครก็ไม่สบายไม่สบาย เป็นโรคประหลาด ฆ่าคน ไปหลายรายแล้วนะ ข้าก็ต้องทำหมอไม่มียา ไม่มีข้าก็ต้องไปในป่าแล้ว มันก็เรียกข้า ยายมนชี้ไปทางป่ามืด มันคือผู้เฝ้าป่า ผู้ครอบครองยาสมุนไพรทั้งหมด มันให้ตำรายา ให้ชีวิตคนในหมู่บ้าน แต่ทุกครั้งต้องมีของแลก ผู้ใหญ่บ้านเสียงแผ่วแล้วแลกคืออะไรยายมน แลกคืออะไร ยายมนยิ้มเศร้า รอยยิ้มนั้นทำให้ทุกคนขนลุก อายุข้ากับมันผูกกันไว้ ข้าจะไม่แก่ไม่ตายแต่ เมื่อถึงเวลาที่มันเรียก มันจะเอาชีวิตก็ก้าวล้ำป่า ไปแทน ชาวบ้านนึกถึงคนที่หายไป เขา เป็นคนตัดไม้ล่าสัตว์ เขา ไปในป่าลึกโดยไม่ขอขมาเสียงกระซิบดังขึ้นอีกคราวนี้ดังใกล้จนรู้สึกเหมือนอยู่หลังต้นไม้สัญญา ยังไม่จบ ยายมนลุกขึ้นยืน หันไปมองชาวบ้านทีละคน ทีละคน คืนนี้ข้า ข้าจะเข้าไปในป่าและจะไม่กลับมาอีกปล่อยข้าไปเถอะ บาปทั้งหมดข้าขอรับไว้คนเดียว นางลีร้องไห้ ยาย แล้วหมู่บ้านเราล่ะ ยายมนหันมายิ้มเป็นครั้งสุดท้าย ดูแลป่า อย่าอย่าละโมบ อย่าเอาเกินที่จำเป็น ถ้าพวกเองรักษาป่าป่าก็จะรักษาพวกเอง พูดจบยายมนก็เดินหายเข้าไปในป่า หายเข้าไปในความมืดเสียงกิ่งไม้หักดังเป็นระยะระยะก่อนทุกอย่างจะเงียบสนิทเช้าวันรุ่งขึ้น บ้านยายมนว่างเปล่าสวนสมุนไพรเหี่ยวเฉาลงไม่มีเสียงปริศนาอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าตัดไม้ไม่มีใครกล้าเก็บสมุนไพรเกินความจำเป็นและไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึกยามค่ำคืนอีกเลยเพราะชาวบ้านรู้ดีว่า แม้เสียงจะเงียบไปแล้วแต่ผู้เฝ้าป่ายังคงมองอยู่เสมอ ธรรมชาติไม่เคยให้เปล่า ทุกสิ่งที่เราเอาไปย่อมต้องมีสิ่งแรกตอบแทนเสมอ หากมนุษย์รู้จักพอเคารพและไม่ล่วงล้ำป่า ก็จะไม่เรียก ของแลกจากเรา เรื่องได้จบลงแล้วค่ะ ผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ